สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC พ่อโจ FC พ่อกานต์ชัย เสี่ยนนท์ แล้วก็ FC ทุกๆ คนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ล่ะครับผม ครับ มื้อนี้ก็มาพูดคุยกับพี่กับน้องช่วงเย็นๆ ครับผม มีหยังมาพูดคุยกับพี่กับน้องแหน่ครับ มีหยังมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังแหน่ครับ กะมีครับ ก็เห็นพ่อเอกโพสต์เนาะครับเนาะ เมื่อคืนเพิ่นมีบอสโจแล้วก็อีหล่าเนาะครับ ตัวชงครับ อีหล่าตัวชงครับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาครับ เพิ่นเฮ็ดเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์โล่ เซอร์ไพรส์โล่ 100,000 ซับของพ่อเอกเนาะครับเนาะ ทุกคนก็สิเห็นครับ ที่ว่าเห็นไอ้บอสโจแล้วก็ทีมงานเนาะ พี่นิกกี้ พี่ผู้จัดการมาเดี่ยว อีหล่า อีหมอน พี่อิง ไอ้พี่แองจี้นะครับ ได้วางแผนกันแล้วครับ เมื่อคืนครับ วางแผนที่ว่าถอยรถมา แล้วก็ทำท่าเหมือนกับรถที่ชนรถพ่อเอกแม่น้อยล่ะครับ แล้วก็เซอร์ไพรส์ไอ้โล่เงินครับ โล่เงิน 100,000 ซับครับผม บัดนี้เห็นพ่อเอก พ่อเอกครับ คือเอกหนองคูเฮานี่แหละครับ พ่อเอกแม่น้อย พ่อของน้องอุ๋งอิ๋งเฮานี่แหละครับผม เพิ่นโพสต์ว่าจากคนธรรมดาบ้านๆ ครับ จากคนธรรมดาบ้านๆ ไม่กล้าพูด ไม่กล้าคุย แม่นครับ การเฮ็ดโซเชียลนี่เฮาต้องตัดความอายเด้อครับ ถ้าอายนี่บ่ได้ครับ ห้ามอายนะครับ บอสโจบอกว่าห้ามอายเด้อพี่น้อง ห้ามอายครับ ตัดทิ้งไปครับ และก้าวเข้าสู่วงการโซเชียลมีเดียนะครับ เข้าสู่วงการโซเชียลมีเดียนะครับผม รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้รับโล่เงินครับ รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้รับโล่เงินจากประเทศสหรัฐนะครับ 100,000 ซับ หรือว่า 100,000 ผู้ติดตามครับผม 100,000 ผู้ติดตาม ภายในระยะเวลา 1 เดือนครับ ภายในเวลา 1 เดือนผู้ติดตาม 100,000 ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผู้ติดตามก็ประมาณ 200,000 กว่าแล้วครับ ในช่องของพ่อเอกแม่หน่อย พ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ช่องพ่อเอกแม่หน่อย พ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับผม ตอนนี้ได้มีผู้ติดตาม 200,000 กว่าแล้วครับ 200,000 กว่าครับ และได้รับเกียรติครับ แล้วก็พ่อเอกแม่หน่อยได้รับเกียรติมาร่วม เป็นผู้ร่วมบรรยายสร้างแรงบันดาลใจให้กับ สำหรับสมาชิกที่มาเรียนนะครับ ใน JO2 ด้วยนะครับผม คนที่มาเรียน JO2 ครับ ก็มีพ่อเอก แม่น้อย น้องอุ๋งอิ๋งครับ ได้รับเกียรติจากบอสโจ ให้มาบรรยายครับ ให้มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับสมาชิกในโซเชียล JO1 และ JO2 ครับผม ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ผ่านมานะครับ ที่ผ่านมาครับ ตอนนี้นะครับพี่น้องครับ ผู้ที่ช่วยให้มีวันนี้ แล้วก็ที่ต้องการทำโซเชียลนี่ ต้องทำได้ถ้ามีใจรักครับ ต้องมีใจรักเลยครับ ถ้าเฮ็ดโซเชียลนี่ต้องมีใจรัก ถึงที่สิเฮ็ดได้นะครับผม ถ้าเฮาบ่มีใจรัก หรือว่าเฮา คือว่าล่ะครับ ต้องฮักเด้ครับ ถ้าบ่ฮักก็เฮ็ดยากเด้ครับพี่น้อง ต้องรักอีหลี มีใจรักในการเฮ็ดครับ ทุกมื้อนี้ก็เป็นการ <coughs> เป็นช่องทางการสร้างรายได้ได้ และได้ช่วยโปรโมทได้ครับ บางเทื่อ YouTube นี่เฮาช่วยโปรโมทครับ โปรโมทสินค้า โปรโมทผลิตภัณฑ์ครับ โปรโมทสิ่งต่างๆ ได้ครับ โปรโมทร้านค้า หรือผู้ใดมีร้านอาหารก็โปรโมทร้านอาหารของตัวเองนะครับ ผู้ใดมีเปิดร้านขายของ เฮาก็สามารถโปรโมท ถ่ายคลิปของเฮา ถ่ายนั่น ถ่ายนี่ ถ่ายชีวิตประจำวันของเฮานี่แหละครับ เพื่อที่ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ว่าร้านเฮามีหยังแหน่ครับ เฮาขายหยังแหน่ครับผม นี่แหละครับ สิ่งที่พ่อเอกเพิ่นได้โพสต์นะครับ ก็รู้สึกดีใจครับ ก็รู้สึกว่าตัวเจ้าของก็ทีม JO1 ครับ รู้สึกมีแรงบันดาลใจ มีแรงบันดาลใจที่จะในการสร้าง หรือว่าการเฮ็ดคลิป หรือว่าการเฮ็ดเกี่ยวกับโซเชียลครับผม ก็รู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจมากขึ้นครับ ที่ได้ฟังพ่อเอกเพิ่นอธิบายหรือบรรยาย หรือว่าบอสโจได้บรรยาย อธิบาย หรือว่าชี้แนะ ให้คำแนะนำชี้แจง หรือว่าสอนเฮาล่ะครับ สอนการใช้โซเชียลครับ สอนการใช้โซเชียลครับ ก็รู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจมากขึ้นครับ หลายๆ คนก็อาจจะมีแรงบันดาลใจเหมือนผมนี่แหละครับ มีแรงบันดาลใจครับ ว่าเราต้องเฮ็ดให้ได้ครับ เขาทำได้ เราต้องทำได้นะครับ เขาเฮ็ดได้ เราต้องเฮ็ดได้ครับ นะครับ พี่น้อง ก็อยากมาพูดคุยกับพี่กับน้องนะครับ ว่าการเฮ็ดโซเชียลนี่ มันก็มีข้อดีข้อเสียครับ เมื่อวานนี้ครับ เมื่อวานนี้บอสโจเพิ่นก็ได้สอนโซเชียลเกี่ยวกับโซเชียลนี่ให้กับทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ทีมสาวน้อยลำเพลินโชว์ คนในองค์กรครับ สอนโซเชียลให้คนในองค์กรของบอสโจครับ ครอบครัวของสาวน้อยครับผม สอนหยังวะติ สอนการทำยูทูบนี่แหละครับ สอนการทำแพลตฟอร์มทั้งเฟซบุ๊ก ทั้งติ๊กต็อกนะครับ เฮ็ดจั่งใดถึงสิมีคนเข้ามาเบิ่ง ทำยังไง การทำหน้าปก ครับ การสร้างคอนเทนต์ครับ ซึ่งผมก็ได้เรียนนำบอสโจมาครับ จากที่เฮานี่บ่เคยเว้าครับ บ่เคยกล้าออกกล้องครับ บ่เคยได้มานั่งเว้าต่อหน้ากล้องแบบนี้ แล้วก็เว้าให้คนฟังจั่งซี้ครับ เฮาก็เริ่มพัฒนาครับ จากเฮาก็เริ่มค่อยๆ เว้าครับ ก็บ่รู้ว่าเว้าถูกเว้าผิดหรือว่าเว้าแบบใด เฮาก็ค่อยๆ เว้าไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวสักวันหนึ่งเฮาก็ต้องเฮ็ดได้ครับ เฮาก็ต้องทำได้ครับ คืออย่างผมนี่แหละครับ ผมก็เว้า ก็จะเว้าผิดเว้าถูก อ่านชื่อ FC อ่านนั่นอ่านชื่อผู้นั้นผู้นี้บ่ถูกแหน่ ก็บางเทื่อเฮาก็ขอโทษขออภัยครับ ขอโทษขออภัย FC นะครับ ขอโทษหลายๆ ครับ เทื่อเฮาก็บ่เก่งเนาะพี่น้อง เทื่อภาษาอังกฤษจั่งซี้ เฮาก็เว้าภาษาบ้านเฮาคือเว้างูๆ ปลาๆ ล่ะครับ ภาษาอังกฤษครับ เว้าถูกแหน่ผิดแหน่ จักถูกบ่ถูกครับ ก็เว้าแบบบ้านงาน เว้าบ้านๆ เฮานี่ล่ะครับ ถ้าบ่ถูกหรือว่าเว้า หรือว่าการอ่านคอมเมนต์ อ่านชื่อบ่ถูกจั่งซี้ก็ขอโทษขออภัยพี่ๆ พ่อๆ แม่ๆ ของ FC ทุกคนทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณ FC อีหล่าครับ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งที่เข้ามาซอยติดตาม FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ไม่ว่าจะเป็น FC ทุกคนที่ศิลปินในสาวน้อย หรือว่า FC ของทุกช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น JO1 JO2 ครับ ที่เข้ามาติดตามให้ ที่เข้ามาเบิ่งให้ ก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ท้ายคลิปนี้ก็ฝากพ่อๆ แม่ๆ FC หรือว่า FC สาวน้อย FC อีหล่าของเฮานะครับ ฝากช่องเดช JO1 Official นำแหน่เด้อครับเด้อ ฝากไว้นำแหน่ครับ ของน้อยๆ ครับผม ท้ายคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับผม ขอบคุณครับ